นะครับ
Quality of the save. A
แล้วจะ เปิดเล่นสั้นๆมาที่ แล้วนั่นเป็นเล่นสั้นๆอ้าว เข้าไปเลยครับโลนันอ้าวจะเป็นเลวานดอฟสกี้ครับผม เลวานดอฟสกี้โอ้โหเรียบร้อย ผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาแล้วกับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel นะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษผมวันนี้จะลงสองคลิปเลยนะครับพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือลงสองคลิปนะครับผมวันนี้สองแล้วพรุ่งนี้หนึ่งคลิปนะครับผม เอาละครับผมเกมก็ได้เข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะผม ก็ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเล่นแล้วก็รับของฟรีกันนะครับผมนะฮะ แหม่ก็ถือว่า แล้วของฟรีเลยนะครับผมเป็นแพ็คของแฟนช้อย ได้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็สามารถสุ่มได้แบบไม่จำกัด แล้วก็อาจจะมีตัวซ้ำบ้างนะครับผม นี่เกมก็เพิ่งเปิดมาผมผมก็เลยกดรี รียุทธมามาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วกด retire ผมขออภัยนะครับกด retire มาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับผมก็ แฟนช้อยนะครับผมก็จะมีนักเตะอยู่ประมาณยี่สิบคนนะครับผม ก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโดผมตันหนึ่งร้อยนะครับผม เลโอเนลเมสซี่ครับผมตันเก้าสิบเก้าแต่ยืน เอ เอฟ เอฟ ตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม โรเบิร์ตเลบานดอฟสกี้นะครับผมหรือว่าพี่เลวานอะไรก็คือตันเก้าสิบเก้านะครับผมไม่ตันร้อยทิ้ง แล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์ก็ตันเก้าสิบแปดนะครับผม คริสเตียนเอ็มบัปเป้ครับผมตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผมตันหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนซาร่าตันเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้านะครับผมประมาณนี้แล้วก็ มีฟันไดนะครับผมที่ตันเก้าสิบหกนะครับผม เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับผมตันเก้าสิบแปดนะครับผมเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่คือเก้าสิบเก้านะครับผม ที่ผมจอร์ดอนซันโชตันเก้าสิบเก้านะครับผมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือมาเก้าสิบแปดนะครับผม ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดคือตันเก้าสิบ เก้านะครับหรือเก้าสิบแปดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ นี่ครับผมตัวนี้ครับผมถือว่า แบบคล้ายๆกับฮาแลนด์เลยผม แล้วก็นี่ครับ ซานิโอโลนะครับผมนะครับแล้วก็มีแอนซูฟาติตันหนึ่งร้อยนะครับ เปรดี้ครับผมตัวนี้ครับผมถือว่าทุกคนจะต้องมีเลยครับผมก็คือเป็นกองกลางตัวรุกที่คลาสสิกสูงมากๆอายุแค่แค่สิบแปดปี แต่ตันหนึ่งร้อยแล้วนะครับโอ้โหแล้วก็ เป็น ดอนนี่อาเวสนะครับผม นี่ผมนี่คือก็ตำนานผมเมซุตโอซิลนะครับ ตำนานของอาร์เซนอลแล้วก็ โชมิยาสุนะครับผมกองหลังเก้าสิบห้านะครับผม แล้วก็อานามาตาโอเล่ตันเก้าสิบ สามหรือเก้าสิบสี่นี่ครับผมก็วันนี้ แล้วก็ สุดท้ายครับผมก็เจ้าหนูกาวีนะครับอายุเพียงแค่สิบหกปีแค่นั้นเองนะครับผมตันก็เก้าสิบเก้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเราก็จะมารีวิวกันนะผมผมก็อยากได้เป็นเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์นะครับผมไม่ก็ เปดี้ก็ได้นะครับผม ขอเปดี้นะครับแรชฟอร์ด ก็คือได้หมดทุกตัวนะครับที่จะเป็นแถวบนนะครับแต่ผมจะได้เป็น ฮาแลนด์นะครับผมมายืนคู่กับแรชฟอร์ดเพื่อความเร็วทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแรชฟอร์ดผมก็มีเป็นคอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมแล้วก็จะรีวิวเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วย ก็คือได้ฟรีนะครับทุกคนครับก็ได้ฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ ก็อยู่เราไปยาวๆเลยยี่สิบเจ็ดวันเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับ แล้วก็แพ็คนี้ครับผมเป็นแพ็คของเรอัลมาดริดนะผมก็จะมีโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม คารามาโลนะครับผมแล้วก็คาบี้อลอนโซในร่างของ เรอัลมาดริดนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาส่งให้คนดูเช่นเดียวกันนะครับผมจะได้หรือเปล่าไม่รู้กันนะฮะ แต่เราจะมาเน้นของแฟนชอยนะผมเวอร์ไวขับนะครับผมมาครับ เราต้องการเออร์ลิงมาฮอลแลนด์ไม่ก็ตัวเก่งๆครับผมครับ ลุย ต้องมาที่ไหนครับ อุ้ยมาฝรั่งเศสครับผม น่าจะเป็น เมสซี่ครับผมโอ้โหเลโอเนลเมสซี่ครับ เอาเลยครับผมเลโอเนลเมสซี่ในร่างของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยก็แล้วกันนะครับ เมสซี่ครับผมเมสซี่นะฮะตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับทุกคนนะฮะถ้าคนถ้าถ้าคนไม่รู้ก็ สามารถดูตามผมได้นะครับ คือตันหนึ่งร้อยนะครับ เมสซี่ของเรา คือยืน AMF นะครับผมก็จะตันหนึ่งร้อยนะครับเราจะไป อัพแล้วก็ลองมาเล่นให้ดูคนดูกันก็แล้วกันนะครับว่า เมสซี่ในร่างของปารีสกับเมสซี่ร่างไอคอนอันไหนมันจะเก่งกันนะครับ เราก็จะสุ่มแล้วก็จะอัปเกรดกันนะครับ อ่ะกันครับผมจะเอาเป็น หนึ่งพัน กับเอ่อ สี่หมื่นนะครับไอหนึ่งแสนกับสี่หมื่นขออภัยครับผม ก็อ้อทุกคนครับก็คือใช้ประมาณ ใช้อัพก็คือใช้หนึ่งแสนนะครับกับสี่หมื่นสองนะครับอย่างละอันก็คือเมสซี่ก็เต็ม นะครับผมอ่ะเราจะไปดูครับว่าเมสซี่เราเนี่ย อะไรยังไงนะครับผม เมสซี่ในร่างนี้คืออายุสามสิบสามปีนะผม แล้วก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับขออภัยที่อ่ะแล้วก็ เป็นตำแหน่งที่หนักคือหนักเท้าซ้ายนะครับผม สามารถเล่นได้ทั้งกองหน้ากองกลางตัวรุกแล้วก็ปีกขวานะครับ Offensive นะครับผมเกมรุก เก้าสิบเก้า ครับ ball ball control เก้าสิบเก้า นะครับ Dribbling เก้าสิบเก้า โอ้โห tight possession เก้าสิบเก้า โอ้โห Lob pass เก้าสิบเจ็ด Lofted pass เก้าสิบเจ็ด Finishing การจบสกอร์ เก้าสิบเก้า โอ้โห ลูกปั่นโค้ง เก้าสิบแปด แล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งนะครับผม หรือว่า place kicking เอ่อ เก้าสิบเก้า โอ้โห balance เก้าสิบเก้า อีก โอ้โห สุดยอดเลยครับ แต่ก็ความเตะแรงก็อาจจะไม่ได้แรงมากก็คือ แปดสิบเก้า แล้วก็ speed ก็จะน้อยก็คือ แปดสิบสาม นะครับผม โอ้โห มาครับ แล้วก็มีหมด สิบ skill ทั้งหมดนี่ double touch นะครับ long range drive นะครับ chip shoot control นะครับ long range shooting dribbling shot first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับผม one touch ก็คือจะมีหมด สิบ skill นะครับ เป็นตำแหน่งเป็น Creative Playmaker นะครับผม ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้อง หรือว่าถ้าแปลผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาครับ เลโอเนล เมสซี่ในร่างของปารีสเซงต์แชร์กแมงนะครับ จะดีเท่ากับไอคอนไหมนะครับผม ไอคอนเราก็มีเท่านี้ครับไปเมสซี่นะครับผมนี่ครับ ของบาร์เซโลนาอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีนะครับผม ก็เล่นได้ทุกตำแหน่งครับผมครับ ก็คือแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่จบสกอร์หรือว่าความเร็วก็อาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ซีร่างนี้ก็มีอะไรที่แบบดีแตกต่างกันไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเมสซี่มาลงเล่นแทนนี่เลยแล้วกันครับ ดูครับผม ตันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับทุกคนครับ แม่ตันหนึ่งร้อยหนึ่งครับเป็นซี่ในร่างนี้ครับ โอ้โห อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันในเกมดีกว่าครับผมว่าเมสซี่นั้นจะเป็นยังไงกันบ้างครับ Let's go อันนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Standard Match นะครับผม ก็คือเป็นการเล่นปั่นแรงนั่นเองนะครับ ทุกคนรู้จักกันนะครับผม ก็จัดชุดนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเวลา นะครับผม Let's go ไปครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะว่าจะเจอกับทีมอะไรนะครับผม ก็เมสซี่นี่ผมก็มีร่างนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผม ก็ไม่คิดว่าจะมีด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> เราก็อยู่ในพันห้าสี่สิบแปดนะครับผม ก็จะขึ้นแรงพันห้าหกสิบกว่าได้ไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม โอเมสซี่ก็ฟิตด้วยนะครับ เราเอาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วกันนะครับ มายืน แล้วก็เอาวิเอร่ามายืนแทนคาบิลอนโซ ก็จะยืนประมาณนี้นะครับผม ไปครับ let's go เดี๋ยวผมโอ้มาระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ โอ้โหอ่านะครับ มาครับ มาลุยกันดีกว่าครับทุกคนครับ จะได้ไม่เสียเวลา ว่าเมสซี่ในร่างของปารีสนี้ ตัน หนึ่งร้อยหนึ่ง จะเก่งเท่าไหม เท่าเทียมกับ เมสซี่ไอคอนของบาร์เซโลนาไหมนะครับผม มาครับ โอ้แล้วเรามาอยู่สนาม
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ขออนุญาตปรับเสียงแล้วกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็อยู่ในสนามของ
Conditions absolutely
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
beautiful. Perfect for the beautiful game.
ผม
Temperatures are kind as well.
เลวานครับมาที่ไลกาดครับผม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เลวานเลวาน มา ที่กองเต้ กองเต้ส่งเสียแล้วโร นัลโญตัดบอล
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ได้แล้ว ให้กับแรดฟอร์ด ไม่ถึงครับ
It surely must be.
เบเกอร์ครับเบเกอร์มาที่คาร์ลอส มาที่ไลกาด
Certainly this is a very, very impressive venue.
แมส ซี่ครับแมส ซี่ ไม่ได้ ครับลูกนี้โรนัลดินโญ่
Quite a sight to behold.
นี่ก็เป็น ร่างเอ่อน่าจะเป็นโอ้โหโดนยิงไหม
Just joining us, we are already underway.
เซฟได้นอยเออร์ครับ
It's Lewandowski!
เซฟแรกของนอยเออร์ครับผมต้องเซฟออกแรงเลยครับจังหวะนี้ครับมาเนนอยเออร์
Oh, great save, real class. Lewandowski is very sporting here to acknowledge the quality of the save and not the other footballing moment.
นี่ เอาเลยครับ แล้วจะเปิดเล่นสั้นๆ มาที่แล้วนั่นมันเล่นสั้น อ้าว เข้าไปเลยครับโอ้โห
The big lead
เข้าไปเลยครับผมโรนัลดินโญ่ในร่างของ
They have other against the
เอ่ออินเอ่อเอซีมิลานนะครับ
early stages. It's not good.
เอาเลยครับผม
More.
คริสเตียโนโรนัลโดมาที่เมสซี่เอ้ยเป็น
Well, that has certainly made things interesting.
เมสซี่ครับผมเมส ซี่ เมสซี่ เมสซี่ไม่ได้ครับโดนตัดบอลได้แล้วเลวานเลวานเล่นกันง่ายๆกับ
Ronaldinho.
นั้นมาติดโรนัลโญ่ โรนัลโญ่ของก็มีครับ
Rashford.
แล้วเรา ต้องเอาประตูคืนให้ได้ก่อนครับนะครับผม
And here's Cristiano Ronaldo. Uh, ball needed to be better there. It's a wasted chance.
โรนัลโญ่ มาที่เลวาน เลวานส่งเสียครับตรงนี้ มาที่โรเบโตคาร์ลอสก็ ส่งเสียอีกครับ
That is as far as they're going to go.
มาที่โฟรานตอเรส เลวานส่งติด เอาละครับ ต้องตั้งมาที่เออเลยมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโน
And back to base.
นี่ก็เป็น ตัวที่ผมมีในแฟรนไชส์เหมือนกันนะผมเอ่อเป็นอาโนครับผมก็คือตัน
It's Beckham. Messi.
เก้าสิบเก้านะครับผมในร่างตอนนั้น
Rashford. Rashford!
ไอ้ผมป้าเออผมก็เล่นไปภาคไปนะทุกคนครับก็
Rashford quickly realised that he could have a pop.
ไม่ต้องแปลกใจกันครับว่า ผมเล่นอะไรยังไงนะครับผมผมก็เล่นไปภาคไปผมเองนะครับ
Not his best.
คือถ้าเล่นที่หลังก็จะไม่ค่อยจะ
Ronaldinho.
น่าไหร่นะครับ แล้วแรดฟอร์ดตัดบอลได้ให้กับคริสเตีย โนโรนัลโดวิ่งดวลกับ
Got him the run and played him through. And he's cut it out.
โรเบโตคาร์ลอสไม่ได้อีกครั้งหนึ่งครับมาที่ ทิมเบิลทิมเบิล เปิดมาลูกนี้เลวานดอฟสกี้เลวาน
And he's going long.
ไม่ได้ครับ
Nicely measured pass.
แล้วเบคแฮมตัดมาได้เบคแฮม มาที่อ่ะ
And that has been clubbed away.
โอ้โห เมสซี่นี่หมด หลอดเร็วมากครับผมแค่วิ่งไม่ถึง
Maldini.
เท่าไหร่เองนะครับ
Ronaldinho gets it back.
วิ่งคือแบบไม่ได้จับบอลอะไรเยอะมากมายนะครับผมก็หมดแล้วค่าพลัง แล้วได้ไหมไม่ได้ครับผมตรงนี้จะคืนให้กับนั้น
Was one quality pass away from being a very decent chance.
แล้วเขา เปิดบอลอย่างเดียว เลยครับโอ้โหพี่แกสายเปิดบอลชั้นงั้น
Very promising. Ah, quality deserted them when they really needed it.
แล้วเมส ซี่ไม่ถึงอีกครับโอ้โหเปิดอีกแล้วครับเจอสายโยนเกมมิ่งครับจังหวะนี้
And he's straight offside.
โยนอย่างเดียวเลยครับ เรามาเล่นสั้นๆมาที่เดวิดเบคแฮมกันดีกว่าแล้วมาที่ เมสซี่
And here's Messi.
เมสซี่เมสซี่เมสซี่ไม่ได้แล้วเฟอร์รานตอเรสเฟอร์ รันตอเรส
Defending, albeit from an unexpected source.
มาที่โร เบิร์ตเลวานดอฟส
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
กี้ ต้อง คืนหลังมาเลยครับที่ทิมเบิล ทิมเบิลมาที่
But instead, he looks as if he relishes the chance to uh, to dig in for his team.
โรกองเต้กองเต้เฟอร์รันตอเรสเฟอร์ รันตอเรสได้ไหม
Whistle's gone, that's uh, foul.
ก็ฟรีคิก ของแมนยูครับ ผมขอตั้งใจเล่นก่อนละกันนะผมจะได้เอ่อ ที่ขอประตูตีเสมอให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะผมจะได้มาเล่นกันต่อแบบพากันต่อนะครับ จะเปลี่ยนมาเป็น โลนันอ้าวจะเป็นเลวานดอฟสกี้ครับผม เลวานดอฟสกี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ สองประตูต่อศูนย์ครับผมจังหวะนี้ครับ งงเหมือนกันนะครับผมก็คืองงมากนะครับผมตอนอัดคลิปกับตอนที่ไม่อัดคลิป มันแตกต่างกันมาก <laughs> นะครับ มาครับผมมาที่เวียร่า
United, it's a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
วิลาชิโนโรนัลโด
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now.
โรนั ลโด โดไม่ได้ไหมโดได้ไหม โดไม่ได้
They should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
โดไง แล้ว เบคแฮมเออร์ ต้องเล่นมา
Surely they'll manage one or the other.
โอ้โห เล่นสีอย่างนี้เบคแฮมเออ ร์ยังไงครับ
It could be in here.
เฟอร์รานตอเรสได้ไหม
Ran himself into trouble there.
โอ้โหต้องทำฟาวล์ครับ
Free kick given away.
เล่นจะเล่นสั้นเล่นเร็วเลยครับ
Ferran Torres.
เล่นเร็วมาที่เฟอร์รานตอเรสแล้วเปิดมาตรงนี้
Ferran Torres has a go!
อันซูฟาติเรียบร้อยอ้าวไม่เรียบร้อยครับผมไม่อันซูฟา ติครับ
Forward a worry or two. A more than decent attempt, Peter.
เอ เกือบยิงประตูที่สามให้กับทีมได้ครับแต่ไม่เข้าครับบอลอกบอลหลุดออกกรอบไปนิดเดียวเอง ผมยังไม่ได้ขึ้นข้างหน้านะตอนนี้ครับ
And again, they run up against stubborn defending.
แล้ว แล้วได้ไหม ไม่ได้โอ้โห
It's loose, who's getting there?
ยังไงครับเมสซี่เมสซี่มา ที
And here's Rashford.
่ แรชฟอร์ดจะให้กับคริสเตียโนโรนัลโดแต่บอลมันออก
Danger averted for now.
นั้นไปแล้วได้มา มาที่นี่เมสซี่ เม สซี่ลองปั่น
It's Messi.
ลูกนี้โอ้โห
Goes for it!
ก็ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเข้ามือไซเมเกอร์ไปทด
Messi weighed up the options and picked the wrong one.
เวลาสองนาทีแต่เกินมาต้องหกเจ็ดนาทีแล้วคุณ
The whistle goes for half time.
<laughs> ก็ นำอยู่สองศูนย์ครับ ผม
And some opinions on the first half?
เลวานยิงแล้ว ก็เป็น
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
สองคนเลย ได้สองได้สองลูกเลยครับ ผม นะฮะ อ้าวเป็นเลวาน กับ
repeat their first half success with uh,
โร นัลดินโญ่นะครับผมขออภัย
another show of strength?
<laughs> อะไรของผมครับเนี่ย Messi ร่างนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยหวือหวากับ ร่างของ เอ่อบาร์เซโลนาของไอคอนนะครับที่แจกฟรี คือมันมันจะ ค่าพลังหมดเร็วมากๆนะครับผมคือแทบจะไม่ได้
Here we go again.
สะบัดบอลเลยคือพลังเหลือแค่นิดเดียว แล้ว
This half might require
ก็คือผมงงมากแล้วก็ลอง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 ยิงนี้เรียบร้อยครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับผม หนึ่งนาทีครับ สอง หนึ่งนาทีห้าสิบกว่าวิครับตีเสมอครับ
Beautifully
เอ่อเป็นหนึ่งประตูต่อสองไล่มานะครับ
Well, I think two keepers would have had a hard time
เลวานดอฟสกี้ครับ
never mind one.
และปูสิตลงมาแทนอันซูฟาติครับผม
Real composure
ที่ไรกาดไรกาดมาที่ปู ริสิต
We have got ourselves a game here.
ปู ริสิต และ จะเล่น
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on
อ่าไม่ได้ครับเมส ซี่เมส ซี่ เมสซี่ มาที่อาโนอาโนเห็นแล้วจะแทง
and look for an equaliser.
ให้ ก็ติดบล็อกโอ้
Get the pass he's looking for.
โห ชน ชนเอ่อลูกโมงไปนะครับ แล้วส่งเล่นสั้นๆมาที่อานอยเออร์แล้วมาที่อาคารอสโรนัลดินโญ่
Played to a promising Ronaldinho.
เมสซี่
Messi.
ให้กับคริสเตียโนโรนัลโดลองยิงตรงนี้โอ้โหติด
Cristiano. It's Cristiano!
เซฟของอัลทอมเบเกอร์ครับ
Done very well to get to that.
และมาที่โรเบโตคาร์ลอสแล้วเปิดลูก
Cristiano Ronaldo really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นี้ลองเปิดแล้วก็ ล้ำหน้าไปของเรวา นดอฟสกี้ครับ โอ้โหก็ถือว่า เจอทีมสายโยนเกมมิ่งนะครับ คือผมโยนจริงอะแต่ผมก็โยนแบบไม่ได้เยอะนะครับผมก็ นิดหน่อยนะครับ
Yeah.
และเมสซี่ลองเมสซี่ลองยิงลูกนี้
Messi.
ติด ติดบล็อกครับกองหลังเขาครับแล้วนี่มาครับ
Hoists it high. Nice little chip.
ได้ไหมติดออกไปเลย
That's gone a long way up and away.
แล้ว ก็ เป็นลูกทุ่มของทีมเขาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมสซี่ครับเมสซี่จะลองจะเล่นเข้าไหมอย่างเงี้ยต้องฝึกไปเรื่อยๆครับผมเมสซี่อาจ
And it's Roberto Carlos.
จะเป็นนักเตะที่ไม่ได้หวือหวาของแบบตอนที่อยู่กับเอ่อ
That's not going to make it. Messi.
ก็ยังบอกไปครับผมคือไม่ได้อยู่กับบาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้หวือหวา
Beckham.
มากมายนะครับ
As they might, they just couldn't get into an attacking area.
แต่ก็ คือ ทุกอย่างก็แบบ
Mo goes looking.
มีค่าพลังที่แบบโดดเด่นกันเยอะมากๆนะครับผมทั้งค่าพลังการยิงนะของมัน
Hoists it forward. Yeah.
control นะครับ ทุกอย่างคือทั้งหมดเลย
Rashford.
แล้วอ่า
And he's shown him a clean pair of has a hit!
ลูกนี้ลอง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 ยิงโอ้โหติดเซฟอีกแล้วครับ
He's pulled off a fine save.
โอ้โหจังหวะของแรชฟอร์ดยิง
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
กระจอก ครับผมเบคแฮมลอง เปิดมาลูกนี้ แล้วลองลงมาและเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วครับ
Oh, what about the score?
สองประตูคนเดียวครับผมทำให้ทีมตีเสมอกับทีมแมนยูแล้วครับ โอ้โหเอาเลยครับผมจาก จากตามอยู่ สองศูนย์ นะผมต้องมา
No doubt he's hungry for more.
ตีเสมอได้แล้วครับ สองสอง ครับ
We have ourselves a real game here.
กองเต้ มาที่เลโอเนลเมสซี่ เมสซี่ส่งเสียเมสซี่
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
บอลมาได้ มา ที่ อ่าไหนไหนไหน ไหน
It could go either way.
แล้วเมสซี่โอ้โหเบิ้ลจะให้จะแรงเลยครับแทงช่องมาตรงนี้แต่ก็ ถือว่าหาบอลจังหวะบอลนี้คือถือว่าเฉียบเหมือนเดิมนะครับเมสซี่เราแต่ก็ อาจจะไม่ได้ค่าพลังอาจจะ
Conte. It's been won straight back.
ไม่ได้ที่ว่าเยอะเท่าไหร่ของ stamina นะครับ
This is promising. Tries to stroke it through.
ก็คล้ายกับเอ่อเป็นมาราโดน่าเลยนะเมสซี่ครับผมก็
Oh, he's in! Big chance!
เขาเองเขาเขาจะไม่ค่อยที่จะ
Show them that away.
เอ่อมี
Lewandowski fully appreciates that.
stamina ที่อึด
He could have won it then, and now he'll be all the keener not to lose it.
มาก นะครับผม แล้วส่งให้ลูก นี้จะให้กับแรดฟอร์ดครับคริสเตียโนโรนัลโดแต่ไม่ได้ครับ
That is pretty much the end of that.
แล้วโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส มาที่ปูลิสิตปูลิสิตมาที่กองเต้กองเต้มาที่เควินเดอบอยเดอ
De Bruyne.
บอยมาที่ไรกาดแล้วตกมาให้กับกองเต้กองเต้เปลี่ยนมาให้แมสซี่แมสซี่ลอง
And here's Rijkaard. He's got the ball.
จับแล้วลองปั่นลูกนี้
He's had a shot!
แล้วบอลออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Another save.
แล้วโรเบโตคาร์ลอสจะรับหน้าที่เปิดมาลูกนี้และเปิดมา
Desperate defending required here.
แล้วเปิดมาลูกนี้ได้ไหมเมสซี่ เมสซี่หมดแล้วครับพลังหมดแล้วครับ แม่พี่แกหมดเร็วมากๆเลย และรายการลองยิงลูกนี้เอาละครับผมเกมสวนของ
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาแรชฟอร์ดก็ นั้นไปแล้วก็ส่งอีกแล้วก็มาครับแรชฟอร์ดลูกนี้แรชฟอร์ดเพื่อยิงเป็นเกม
Rashford, he takes
เกมลองยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห
The ultimate passion,
เอาเลยครับผมโอ้โหมาคารัตฟอร์ดครับผม
leading by a goal. Best
ยิง
He's looking to finish the game strong one
ท้าย เกมผมนาทีบ้าครับ
save.
โอ้โห
Fire that burns inside
จังหวะแทง
to
ทะลุช่องมาของโรนัลโดแล้ว
Great
ยิงครับโอ้โหผ่านมือทำเกอร์ไปครับผม
Is quite fabulous, all his own doing.
เป็นสามประตูต่อ สองจาก นำ จากตามอยู่
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
สองศูนย์เจ้าชนะ เป็นสามสองครับ
It's the ideal combination of
อโปสิตมาแล้วมาที่ไรกาด
pace and control.
ไรกาดเลวันลอฟกี้เรวานเลวันลองยิงลูกน
Having turned the game on its head, now can they hold out?
ี้ แมสซี่แมส ซี่แมสซี่ฝั่งครับแมสซี่ยังไง แมสซี่ลองเปิด
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic.
มาแล้ว หมุนได้ไหมหมุนได้ไหมแล้ว ยิง
There's He's gone for it!
ตีเซฟ ก็จบ เกมครับโอ้โห
And that is it. The equaliser just wouldn't come.
ชัยชนะของบาร์เซ โลนาครับ ตามแมนยู อยู่สอง
What a match, what a comeback.
ศูนย์แต่
That is how to respond to adversity.
กลับชนะมา สามสอง ครับจากกองหน้า
Truly deserving winners.
ของ แมนยูครับผมแรชฟอร์ดกับคริสเตียโนโรนัลโดครับผม
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end, but we do have a winner.
โอ้โห ก็ต้องยก ให้กับ
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to, to squeeze the win out of a draw.
คริส เตียโนโรนัลโดของคะแนน เจ็ดจุด ห้าเลยครับ เมส ซี่เราก็คือ หกจุดศูนย์นะครับ ถือว่าไม่ได้หวือหวา
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
มากมายนะครับ ผม ก็ นั่นนะครับผมก็ถ้าใคร ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
And uh, this has been great step.
Subscribe ให้กับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel กันด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับว่าจะมารีวิวนักเตะคนไหนของแพ็คแฟนชอยก็อย่าลืมติดตามชมและดูกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมีมาให้สองคนแน่นอน แล้วก็น่าจะลง ทุกวันนะครับผมก็ นี่คือเอ่อคนนี้ก็คือเขาก็ได้ที่จะ เอ่อมาให้เราได้แบบลองใช้ลองแบบ เยอะมากๆครับผม ก็สำหรับ L. Messi ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้โดดเด่น นะครับผมในเกมรุกมากมาย ก็คือเป็น ก็คือสไตล์เป็นตัวสร้างสรรค์เกมก็คือจะไม่ได้ที่จะวือหวามากมายนะครับผมก็ แค่จะเป็นตัวนำที่เอาบอลขึ้นข้างหน้านั่นเองนะครับผมก็ สำหรับนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมครับผมกดติดตามไว้ ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ